สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านลื่นลม <laughs> สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนใครดูสดอยู่ตอนนี้ก็ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งเวลาปล่อยเปิดตัวไว้ที่ 00:00 วันที่ 1นะครับมกราคม 2564นะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีนะฮะก็ส่งดีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยเหมือนเดิม นะฮะก็คนที่ติดตามกันมานะครับปีนี้ก็ จะพยายามทำอะไรให้มันดีขึ้นนะครับต้องขยันกว่าเดิมประมาณ 800% นะครับโอเคก็วันนี้อยู่กับฮีโร่ Doctor นะครับผม ปีนี้ก็จะอาจจะแบบกร่อยๆนิดนึงเนี่ยเพราะว่า โควิดไง ไม่รู้ว่าสงกรานต์ปีนี้จะงดหรือเปล่านะครับแต่ว่าผม พนัน20 บาทนะคนละ20ทุกคนเลยคนดู10,000ผมพนันคนละ20เลยผมว่างด <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไอ้เหี้ยไปก็ขึ้นมานี่กูจ่าย 200,000 นะ ใช่วะเออใช่ โอเคล้อเล่นนะครับทุกคน โอเคครับวันนี้ก็ดูตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ ก็อยู่กับฮีโร่ Doctor นะครับมีพีเดแมงมัด เพอร์โซเนอร์ก็45นะครับวิสเลย์บอกเลยว่า Doctor ตัวนี้นะครับปีนี้เราไม่เคยลงมาก่อน <laughs> เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกของปีนะ โอเคครับฝั่งตรงข้ามนะครับผมมีเอ็มพาชาโดเบตตัวในตำนานนะครับแบสมิธ เบอร์เซอร์เกอร์นะครับแล้วก็อีกาพยายม มีการวอดพอสเลยมาถึง เพราะทำไมจ๊ะ ก็ดูแต่เริ่มนะครับเกมนี้ไม่นานประมาณไม่เกิน25ทีเพราะว่าปีใหม่เนาะผมก็ไปเที่ยวไปสังสรรค์นู่นนี่นั่น ทั่วไปนะฮะก็เลยสั้นๆไปก่อน น่าจะ หลุดปีใหม่ประมาณวันที่3นะน่าจะแบบ เราอาจจะมีได้ stream ช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ติดตามตอนต่อไป หนึ่งพอทำไมเนี่ยฮะ วีเร็วจุดๆเดี๋ยวผมขออนุญาต เร่งให้ครับ 800 มาพอดี
Let's get dessert.
ไม่ต้องงานพอร์ต Doctor ยืนกลางกับอีกานะฮะ มีการหลุดจากพีเดหลุดเหรอ มีการหมดพอร์ตอีกแล้ว เดี๋ยวเร่งให้ครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มา พีเดกำลังกลับมาเชื่อมต่อนะครับ โอเคเกมกลับมาดำเนินอีกครั้ง โอ้โห Doctor นี่ลาคีบขาดว่ะ5-5-0ละ ไม่ดีนายหน่อยเลยเพื่อน ในเน้นเอาตังมาแล้วครับพอลาคีบได้6ตัวเริ่มเป็นฝ่ายบู๊เปิดเกมบุกดูดมาฮะแล้วยังไงตี ทีเดียว first blood เนี่ยแต่วันเลยว่ะ <laughs> มันคำนวณไปแล้วคำนวณตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะว่ามันต้องได้นะครับ first blood ไปแต่วันเลย อวตารนี้โคตรเท่นะครับ skill ก็อย่างเท่เลย นะครับเจออีกาเท skill stun ไปเฮ้ยไม่ใช่ตายคืนแบบง่ายๆนะดูสวนครับจังหวะนี้ปั๊มขวดแล้วตียาวๆปั๊มขวดยาวๆได้ไหม ไม่ได้ฮะ damage ขาดนิดนึงครับ อีกาปั๊มยาแดงต่อเนื่องเลย แหมนึกว่าจะเสียตายคืนอะไรอย่างงี้ เกือบกลับมาได้อีกตัวหนึ่งนะเกือบกลับมาได้อีก1 kill อีกาก็ออกเป็นโพสพายครับ Doctor ได้ first blood ก่อนเลยสามารถเอาขวดมาได้อย่างไว และ rune บนเป็น Wind Walk นะครับชิ้นแรก rune แรกของเกมนะครับคือ Wind Walk อินวิท ไม่ ไงกาซันวางดุนและตี คือมัน <laughs> แกงยากอ่ะมันยังแกงยากอยู่ใจเย็นรอสักเวล6อ่ะกด Wind Walk นะครับเดินมาแก๊งด้านล่างว่าไง945โอ้โหเรียบร้อยครับเสร็จ Berserker แต่ว่าซาก2ตัวเลยโอ้โหเสียดายยังไม่เวล6นะถ้าเวล6นี่คือ เก็บตกแล้ว2ตัวนะฮะแต่ว่ากด Wind Walk เนี่ยจะเดินน่าจะเดินมาดัก ตัวเดินกลับบ้านหรือเปล่า มีเดินกลับหรือเปล่าครับหรือว่าจะสั่งของมาและ Berserker เดินกลับครับผมยังไงจังหวะนี้โอ้โหจ้าเอ baby นี่วางดูดแล้วตี slow เดินตามอยู่ครับตีโอ้โหไม่ได้วะ เคียไม่มีโล่วะโอ้โหมันมีโล่วะ โอ้โหแบทสมิธปั๊มยาแดงครับเสียดายมากคือแบบยังไงก็เดินไม่ทันคือแบบมันวิ่งความเร็วเท่ากันอะ นี่แมงวัดเสียบเอาแบทสมิธก็ได้ครับ วางดุนไปและดูดมายังไง ทีเดียวสวยครับ Doctor ได้ kill นะจะ6แล้วอีกนิดนึง ใครว่ามาเอ่ย ว้ามาเลือดยังไม่เต็มเลยครับเจอ stun 945กระชาก Doctor ดูดแล้ว combo นรก Doctor ได้ kill ครับแต่ว่าแมงมันไม่รอดเหมือนกันครับเจอแบทสมิธ stun สมังกร โอ้โห4ที คิววันโอ้ Doctor ก็ไป3แล้วซัดกันอย่างกับมิดวอล rune กลางครับ rune ปลอมนะครับ rune บน double แมงมัดโอ้โหอีกา6แล้วว่ะดูดิเหี้ย Doctor เดินแก๊งได้ kill 3ตัวแต่แบบเวลน้อยกับอีกานะ จริงๆก็ ถ้าเวล6นี้คือได้เลยครับแมงมัดเดินมาแล้วดูดให้แมงมัดเสียบยังไงฮะวางดุนไปจังหวะนี้ ulti พอดีครับมาสวย เวล6พอดีคลำเลย แล้ว rune double ครับไปบนต่อได้ พีเดฟาร์มป่า พีเดดึงคีฟาร์มแล้วเวล6พอดีมี double นะครับมีการติ๊กต้องการชาโด และเอ็มหัดกันให้เผื่อวิลเลตายลูดมาแล้วตีเจอเอ็มหัดสตาร์ทแล้วเรียบร้อยครับผมวิลเลตายเสร็จชาโด มานาไม่พอวะ ตึก ตึกป้อมตีเจ็บเหลือเกิน <laughs> มี double นะป้อมตีเจ็บเหลือเกินยังไงตามตัวหน้าดาวเอ็มหัดสตาร์ทแล้วดิไปป้อมตีไอ้ซ่าโอ้โหเสียเหลี่ยม โอ้เสียเหลี่ยมเก่าปะโถ คืออยากได้เหมือนกันไง จะโชว์ช่ำนะครับแต่ว่าแตกแทน ชาโดโอ้ยเหี้ยชาโด5ทีโลบอกพ่อมึงตายของไวยังไวเวน อ๋อแต่มันไม่ได้ออกรองเท้าไม่ได้ออกอะไรมาเลย แต่ก็ไวอยู่นะ5ที5ทีมีเงิน 2,000 เร็วอะ แต่ว่า Doctor ก็มี 2,000 นะแต่มันคิว5มันกลางนะ ดูดีครับออกโลบล็อกมาแต่วันเลยครับ ดูดียังแข็งแข็งหรอ <laughs> วิเลยิงหน้าซัน โลบล็อกก็บล็อกได้แต่ damage กายภาพใช่ไหม แต่ก่อนมันจะมีชาด้วยนะแต่นี้ไม่มีชาแล้วโลบล็อก ยังไงครับแบสมิธซัน
You will not escape this time.
เบอร์เซเกอร์ จุดไฟหัวลุกไปนี่ฮุกมาไม่โดนยังไงครับเบอร์เซอร์เกอร์อยากได้อยู่เหมือนกันนะครับกลับไปลุมตีเลยนี่ เบอร์เซอร์เกอร์ได้ kill อันนี้สูสีมากนะครับสกอร์6-7ห่างกันแค่ตัวเดียว แต่ Doctor กดไปถึง6 kill อีกตัวหนึ่งใครได้ปะ อาวิสเลย์นะครับ
My path is made clear.
rune ปลอมอย่างเงี้ย rune บนไหมมีออกเก็บมาแล้วนี่ไง regen โอ้โหมี regen นี่ Doctor ได้ regen นี่เหมือนแบบว่าติดปีกอะ ปาดมันมือเลย
You will not escape this time.
เสียบแล้ว hook ครับโดน 100% Doctor ยังไงปาดมาแล้วเรียบร้อยทีเดียวโห945ได้ kill ชื่อแม่งโคตรยาวนะเพอร์เซเนอร์945โอ้โห6พยางค์ มีใครชื่อยาวกว่านี้ไหมไม่น่ามีแล้วมั้ง หรือมีวะ รูดมา นี่รูดไปยังไม่โดน damage โอ้โหโดน damage เรียบร้อยครับ regen หลุดไปแล้วยังไงทีเดียวพีเดโดดโอเคได้คิวอยู่ชาโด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 แข็งหรอเสร็จพีเด ตัวนี้ Shadow ผมว่าอ่อนกันแต่ก่อนเยอะนะมันมียุคที่ Shadow แบบว่าบอสแมปอยู่ยุคนึงนะ สมัยบัตบอลเถื่อนๆแล้ว Shadow แบบเก่งๆอ่ะแต่นี้รู้สึกว่าแบบมัน
Feel the
ไม่เก่งอ่ะทั้งที่ skill แม่งดีทุก skill เลยนะ skill แบบดีหมดเลยอ่ะ skill หนึ่ง skill แต่ละแบบ skill หนึ่งอ่ะ ให้ความดีถึง2อย่างคือแบบเอฟเฟกต์อ่ะ skill หนึ่งแบบทำ damage หมู่ก็คือ1นะ1คือ damage หมู่ แล้วก็ slow ทำ damage โอ้เยอะ <laughs> แต่บวกก่ออะไรอีกใช่ไหมเยอะนะ2ก็คือโดดเข้าหานะครับโดดศัตรูโดดเพื่อนได้แล้วก็เปลี่ยนเป็น
ศัตรูหายไป
อะไรอะ เปลี่ยนเป็นตัว AGI อะมันก็จะเหมือนดูซับ damage อะไรแบบนี้ skill 3ก็เปิด map เปิดความสว่างตีไกล ulti ก็ดูด strength ดูด INT จะเป็นอะไรก็ได้โอ้โหซึ่งแบบ skill แม่งดีหมดอะ แต่แบบพอรวมกันแล้วแม่งไม่สุด เอ้ยทีเดียวสวยได้อยู่ครับ
Snacking good.
You will not escape this time.
นี่ดูเป็นไงสับรองเท้า อันนี้เด็กขยันเป็นรองเท้าครับดูดมาแล้วยังไง โดนว่ะโดนลูดมาสวยได้อยู่
Double serving.
เปลี่ยนเป็นรองเท้า แดง
Like taking candy from a baby.
จะได้ไงหนีตีสวนโอ้โหกลับมาได้คิวเฉย
That's yum, yum, yum.
สุดยอดรอดไปได้ ไอ้นี่ช่ำแบบขยันสับ ซึ่งแบบ
โจมตี
สับรองเท้าอ่ะ <laughs> ทุกคนรู้แม่งว่าสับเป็นอะไรใช่ไหมแต่บางคนแม่งก็ขี้เกียจสับผมเนี่ยขี้เกียจสับไม่ว่าเล่นเฮียอะไรกู
โจมตี ระวัง
รองเท้าเดิมเลยขี้เกียจสับ คนขยันแม่งจะแบบสับ <laughs> สับได้ มันขยันกดอะไรเงี้ยบางทีเราขี้เกียจกด1-1ครับ PDM hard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  <laughs> Smackdown ขอทำหาอะไรครับ Doctor ว้ามาครับแล้วเรียบร้อย คุยไล่เอ็มฮาร์ดบอกคืองี้ฮะ skill PD เนี่ยมันจะดูดเลือด ไม่ใช่แฮกแม็ก HP มันจะดูดเลือดที่มีอยู่นะครับซึ่งเลือดเต็มหลอดมันก็ดูดแรงพอเลือดน้อยมันก็ดูดเบามันก็เลยแบบ
One of your desserts is being eaten.
เอ็มฮาร์ดตีแตกเห็นไหมว่าทีแรกเนี่ยเอ็มฮาร์ดตี PD ดูดปุ๊บเลือดกลับมาเท่าเดิมหรือมีมากกว่าเดิมอีก ครับชาโด
Feel the fury of the
ลูดมา ดูดตีตีโอ้โหแข็งว่ะแข็งว่ะ แข็งหรอแข็งหรอโอ้โหกว่าจะตาย นะมีจอกอเวทเวล3นะ ยังตีหลายทีเลยอะ
Evil will fall.
อ้าวจ้าเอเจอเอ็มพาร์
ศัตรูหายไป
ศัตรูหายไป อ้าวเฮ้ยตายว่ะตายว่ะตายว่ะ skill เยอะชิบหาย โอ้ตรงข้าม skill โคตรเยอะ มาชาโดเกิดมาแล้ว เฮ้ย warp นานจังวะ
โจมตี
โลบล็อกนี่ก็คือมีโอกาส 50% ในการบล็อก 60 ความเสียหายนะครับ 30สำหรับตีไกล การโจมตีของศัตรูไม่สามารถป้องกันการโจมตีจากป้อมได้ แต่ก่อนมันจะมีชาร์จ 20 ชาร์จเดี๋ยวนี้ โอกาสครึ่งหนึ่งจะบล็อก 60 ซึ่งได้มาต้นเกมเนี่ยก็ถือว่า
Champion of pudding.
บล็อก damage ได้ค่อนข้างเยอะนะ
Kept safe, Paragon.
เอ้ย จึ๊กสวยได้อยู่ครับจังหวะนี้ เก็บไป 3แล้ว
Yum, yum, yum.
เหลือเอ็มพา ตัวเดียวครับแมงมัดมานาไม่มีแล้วยังไงเดินตามอยู่มีบัตรชาร์ดิตครับผม
Like taking candy from a baby.
เอ็มพาดกั้นไป
One of your desserts is being eaten.
บอมตี ด้วย กลับมาตายแทนหรือเปล่าจ๊ะแต่ว่ามีขวดแมงมัดเสียบรูดมาแล้วเอ้ยโอ้โห
Dessert for four.
เก็บไป 4โอ้โห10 นาทีนี่ฟอร์สคิวไปแล้ว โอ้โหวางมาโอ้3เลย <laughs> ไม่ชิบหายแล้วน้ำมันหมดเฮ้ยแมงมัดฮัลโหลฮัลโหล my friend
Hard decisions must be made in order to reach a goal.
ได้อยู่ป่าวะ ได้อยู่ รออยู่ครับเกือบแตก แต่เราเล่นสายอะไร จ้า ดูสเต็ง
One of your desserts is being eaten.
เดี๋ยวนี้ดูดเต็งเห็นไหมมันลบ36พลังชีวิตสมัยก่อนนู้นเนี่ยไม่ลดนะ แต่ก่อนเลือดโคตรเยอะ945วางมาแล้วครับ
The Hellborn have chomped a Legion tower.
และโอ้โหโดน แน่ โอ้โหเจอตันปา skill 2มาแล้วก็เวทจริงๆไม่ต้อง skill 2ก่อน skill 1นะแบทสมิธอะแต่แบบอาจจะแบบ ทำให้ตันเดี๋ยวนี้คือไม่มันหนีแน่อะไรเงี้ย ก็เลยต้องรีบ stun ไว้ก่อนนะครับ และยังไง Doctor กูมาแล้วปาดไป เอาอีกาก่อนเลย ดิฟตีสวย อีกาตัวเดียวอีกาโอ้โหวันตีปาดลัดไปได้
Serving.
เหลือแบทสมิธครับ
Like taking candy from a baby.
แม็กมัดไล่อยู่ครับตอนนี้ Doctor ว่าไง ฮะ
One of your desserts is being eaten.
ไปเลยไหมดิฟเลยไหม อย่า <laughs> ปั๊มขวดดิเพื่อน อันแน่ไปไหนมีหลบมุมเหรอจ้าโอ้โห ulti ลาดไปได้ครับผมเก็บไป
Yum, yum, yum. Like taking candy from a baby.
3เชี่ย ulti มันลาดแม่นวะ โอ้โห rune regen ด้วยครับ
Path is made clear.
โอ้โหเสียดายเชื่อไหมมันไม่มี warp อะมี warp แม่งลงไป
ระวัง
ใส่ข้างล่างอะเนี่ยโอ้โห Berserker ได้หน้ากากไม้แล้ว
For the good of Newerth.
ถ้าเอ็มหาเสียง Berserker ก็ตอนนี้ก็เหนื่อยนะ
ระวัง
ถ้าซัดกับ Berserker แต่กลัวอะไรเว้ยมีพีเดอีกตัวหนึ่ง
ระวัง
The Hellborn have chomped a Legion tower.
แมงมาเจอฮะจ้าเอ Doctor รูดมาแต่ไกลเรียบร้อยครับผมเสร็จ Doctor ครับ 20 kill ไป
The Legion devoured a Hellborn tower.
แล้ว 10 กว่านาทีเท่านั้น
From a baby.
คือ Doctor แบบ มันเป็นฮีโร่ที่แบบเข้าถึงได้ง่ายอ่ะแบบเข้าไวออกไวอ่ะ ulti มันคือปื๊ดป๊าดอ่ะ เจอคนเล่นเป็นแม่งโคตรเกรียนเลยนะ ดูดิโอ้โหหลบมาได้อยู่ นะครับวิเลเสก
Like taking candy from a baby.
แล้ว stun ต
Heard that dessert.
ี ตี เฮ้ยมันก็มาเอ็มพาสิงมาแล้วครับยังไง มาดีแมงมาเสียบช่วยตีอยู่ครับตีได้ไหม ไม่ได้ เอาชิบหายแล้วชาโดมาครับ ชาโดมีกันเวทแล้วครับเปิด skill 3ตีแมงมัดกลับไปตีชาโดสวนแล้ววางดุนนะติดหนีได้อยู่แมงมาเสียบ2ไว้จังหวะนี้ damage เหมือนยังไม่ค่อยจะพอนะ รูดออกมาก่อน
Watch your step.
มันกูจัดจัด เอ็มพาดบอกนะครับบอกมันกูจัด ไม่รู้ว่าใครมัน อะไรก็เล่นตามเกมไม่มีความแค้นส่วนตัว support ก็ต้องเป็นเป้าหมายอันดับแรกๆนี่
My path is made clear.
มากลับบ้านกันเติมเลือดเติม mana ตอนนี้ Doctor kill ไปคนเดียว21ตัวครับจากสกอร์25ไอ้เหี้ยเพื่อน kill กันแค่4ตัว <laughs> คนละตัว2ตัวเท่านั้นนะฝ่ายตรงข้ามครับเยอะสุดก็คือ Berserker 4ตัวเท่านั้นนะ Doctor แม่งคนเดียวเลย แต่ว่าก็ลาดอยู่เหมือนกันนะ21ตัวนี่ลาดประมาณเกือบ10ได้
Diabetes.
มั้ง <laughs> อิ่มแล้วตอนนี้ทุกคนโอ้โหยังไม่ทัน15ทีอิ่มแล้วครับแล้วลูดมาเจอเอ็มพาดดูดและตีดูดตีดูด
Diabetes.
ตาย
Double serving. Like taking candy from a baby.
ใจชาโดว่าไงโอ้ยแมงมาเสียบช่วยครับวิเลเฮกทีนึง แล้วขยมจื้อก็โหจังหวะสุดท้ายแม่งของมันทุกที
Like taking candy from a baby.
แต่ว่าตอนนี้สตันเรา2ตัวแมงมันวิเลนะพาเล่นง่ายเลยครับตีวีอย่างเดียว
Diabetes. Dessert for four.
และดูด มาครับผม
Like taking candy from a baby.
มี double ด้วยมาดิ Berserker ใส่เดียวได้โอ้โหสวยฮะ
You
โอ้โห ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
Like taking candy from a baby.
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ด้วยครับ
On top.
อิ่มแล้วก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
My path is made clear.
เฮ้ยฮัลโหลตอนนี้มีพีเดด้วยเหรอฮัลโหล <laughs> พีเดก็ของเริ่มมาเหมือนกันนะครับนั่งกลางไม้กับเอลเดอร์ โอ้คลิปใครไม่รู้แหละ หวานเจี๊ยบเลยนี่ ตอนนี้ก็เป็นไอคอนนะครับกับจกอเวทเวล3 รูนสวยครับแยกล่าง อันนี้ Doctor ก็แจ๋วเหมือนกันนะแยกล่างลด cooldown ใช้เวลาน้อยลง มันเขาล่านี้ ใช้มานาเนาะใช้มานาลง 30% เอาวิเลได้คิว วิเลจุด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 อะไรมา
Evil will fall. My path is made clear.
The Hellborn have chumped a Legion tower.
อ่ะเรียบร้อยครับ ป้อมล่างแตก Shadow เกิดอย่าง Shadow แป๊บนึงของกันก่อนอะไรครับโดนเลยครับ โดนไหมจ๊ะ ตีบ้านนี่ว่า จากใช้มานา
One of your desserts is being eaten.
100 เนี่ยเหลือ70ก็ลดไป 30% นะครับของมานาที่ใช้งาน ว้าไปด้านบนนะครับโอ้โหพีเดเจอเบอร์เซอร์เกอร์เอ็มหาตบลูดมาแล้วยังไงจ๊ะเบอร์เซอร์เกอร์เปิด
The Hellborn have chumped a Legion Diabetes!
หน้ากากไม้หรอ ดูดแล้วเรียบร้อยครับเอ็มหาตกเครื่องและวาร์ปหนีรอดไหม จ๊ะ
Like taking candy from a baby.
รอดนะ
The Legion devoured a Hellborn tower.
คือเหมือน คำนวณไปแล้วว่าอย่างไงก็ไม่ตายกูก็ไม่ตีแม่ง <laughs> ไม่ตีดีกว่า เฮ้ยแต่เผลอๆคือแบบมันได้ rune อันนี้พอดีนะแต่ว่า cooldown มาไม่ทัน cooldown มันก็จะเหลือแค่ 7.8 วิ จาก 11อ่ะตอนนี้ 11.2 ออกเป็นคาถาใบนะครับโดนแล้วครับข้างล่าง โอ้โหวิเลตัน แมงมาแตกไป1 Doctor รูดมาครับเก็บแบทสมิธไปได้อีกาอีกตัว
Like taking candy from a baby.
ตอนนี้ กดไป 2ครับไล่ตีเอ็มพาดอยู่
Like taking candy from a baby.
เอ็มพาดกั้นนะครับและลูดทะลุกำแพงตามมาและดึงตีเบอร์เซอร์เกอร์มาแล้วเบอร์เซอร์เกอร์มาดีเบอร์เซอร์เกอร์เบอร์เซอร์เกอร์เบอร์
Like taking candy from a baby.
ไอ โอ้โหไม่ไหวไหวเหี้ย
Payback's a bitch.
ตีโคตรแรงเปิด ulti หน้ากากไม้ชิบหายวิเลเกือบแตกมึง เจอมากระชากอะแห้งแน่ เอ้ยเอาของเหมือนพีเดเลยอะหน้ากากไม้ เอลเดอร์นะครับพีเดก็หน้ากากไม้เอลเดอร์ถ้าสองตัวนี้1-1กันใครชนะวะเนี่ย 1-1กันใครชนะวะ ผมว่าถ้าเบอร์เซอร์เกอร์เปิด ulti พีเดนี่ก็โดนนะแต่ถ้าพีเดกด skill 2ก็อีกเรื่อง ถ้าโดดเฮียมา1-1เลยเนี่ยพีเดเอาดิ กลัวเฮียอะไรของเท่ากัน เวลอะ โอ้ยเบอร์เซอร์เกอร์เวลเยอะกว่าเวลเดียวโถพีเด นะ คือจังหวะนี้ก็ต้องเอาแล้วลองของกันหน่อย พีเดโดดเวลามันได้ตีมันก็ดูดเลือดแรงนะ แต่ผมว่าโดนว่ะ อ่ะพีเดโดนแน่มึงโดนแน่มึงโดนแน่ ให้เอ็มหาสิงมึงโดนแน่ จ้าเอ๋ <laughs> มันต้องสืบนะเบอร์เซอร์เกอร์ชาไปก่อนนะครับเอ็มหาสิง <laughs> พีเดสับตีแตกไม่สู้ไม่สู้จ้า พีเดบอกกูไม่สู้กูไม่สู้ ดูดิดู โอ้โห Doctor รุ่นมาครับเรียบร้อยแห้งครับผม จึ๊ก กด Elder มันก็บางไง
Like taking candy from a baby.
ตอนนี้20นาทีครับ31 kill ครับผมสกอร์แบบนาทีละตัวกว่า kill แบบกระจุยกระจาย
Evil will fall.
ชาโดพยายามออกแข็งกันอย่างเดียวนะ เน้นอึดไว้ก่อนสะท้อน แต่แบบสะท้อนแล้วไงวะกูไม่ตี ชาโดโดดมาแล้วยังไงสวยได้อยู่ครับลูกโดดมาได้วิสเลช่วย ตันให้ครับ
Like taking candy from a baby.
กลับไปตีวิสเลยิงแมงมาเสียบเรียบร้อยครับผมพยายามจะติดละแต่ไม่ได้
Serving. The Hellborn have chomped the Legion candy from a baby.
อย่างน้อย ได้ชาโดมา ครับผม 33 kill ไปแล้ว
And a cherry on top.
ไอ้นี่มันรักล้านในตำนานเลยวะเฮ้ย แล้วไม่ใช่ล้านโคเด็กชีนนะ ล้านแบบฝีมืออะล้านอันตีล้านอะไรเงี้ย แล้วรองเท้าเขาเปลี่ยนตลอดเวลานะ คือปั๊มขวดก็เปลี่ยนเป็นเอจิเพราะว่า
This is for the good of Newerth.
strength กับ INT เนี่ย mana กับเลือดมันสูงไง ก็เปลี่ยนเป็น AGI จะได้กดขวดปุ๊บจะได้กดขวดที่คุ้มที่สุด นะฮะอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็จิตนิดนิดหน่อยนะ20 นาทีแล้วอ่ะเราจะรองเท้าแดงหรือรองเท้า INT กับการปั๊มขวดทีเดียวอ่ะมันก็นิดหน่อยนะ แต่นี่มันเหมือนทำจนเป็นนิสัยแล้วอะ เฮ้ยแตกว่ะแตกว่ะแตกว่ะเฮ้ยโอ้โหรอดเฉย เอาเลยครับรอดแล้วกลับมาต่อสวยครับเก็บไป2ยังไงจังหวะนี้เอาเฮียโดน สะท้อนตายโอ้โห
Like taking candy from a baby.
ซื้อเกิดเลย เอาว่ะซื้อเกิดแล้วซื้อบูทวาร์ปมาครับจังหวะนี้ ไอ้หนุ่มมันเลือดร้อนเลือดร้อนแล้วดิฟมายังไงลูดไปแล้วเก็บอีกาไปได้ครับผมแ ค่นี้ต้องชำระโอ้โหได้อยู่ครับเก็บไป 4อันไหนอีกไหมอันไหนอีกไหมชาโดเหลือชาโดตัวเดียวเหลือชาโดตัวเดียวแล้วอันนายครับผม2
Like taking candy from a baby. Dessert for four.
ท
Like taking candy from a baby.
ี โอ้โหไอ้เหี้ย skill การปิดสกอร์นี่ถือว่าโคตรแม่น อันนี้เราอย่าเรียกเขา คำว่าล้านเลยอะเรียกว่าการทำ damage ครั้งสุดท้ายดีกว่า <laughs> บุษก็ผมไปโกรธใครมา ดูหนุ่มพ่อหนุ่มมันเลือดร้อนดิฟมายังไงชาโดมานาหมดแล้วครับชาโดเจอดูดสวนเร็วเร็วชาโดชาโดชาโด
The Hellborn have chomped the Legion Tower.
ชาโด 39 kill
Like taking candy from a baby.
คือแม่งเถื่อนยิบหาย แม่งลาดโคตรแม่น คือการลาก็เป็นศิลปะชนิดหนึ่งนะทุกคน
Made the wrong
ซึ่งอันนี้ลาดฝีมือไม่ได้แบบลาดไอ้เหี้ยโคเด็กขีดนะ อันนี้ไม่ได้ง่ายๆนะ ถ้าตีวิเลยิงลาดก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ซึ่ง มันยากอะ damage ulti ไม่ได้เยอะขนาดนั้น วิเลเปิดมาให้ก่อนครับ Doctor ฮัลโหล Doctor เหี้ย Doctor ไม่มา Doctor ไม่มาวิเลกูไปแล้วจ้า มาจี้เอ็มพาบอก ถ้าแบบคนเล่นวิเลหรือแมงมัด กับ Doctor ที่แบบเข้าขากันนะหรือว่ารู้ใจกันนะเที่ยแบบโอกาส
Kongor won't be having any more dessert.
เกม win สูงมากนะ เหมือนแบบ Doctor มันเป็นงานอะแมงมัดหรือวิเลตันนี่คือถึงตัวแล้วแป๊บเดียว แต่ว่าตอนนี้ยังไงแมงมัดกดเขียว Doctor ลูดมาครับผม ลูดมาและดูชาโดก่อน นี่เหรอสะท้อนแล้วไงวิเลได้คิวครับ และแมงมัดแตกไปแล้วตอนนี้มานาจะหมดได้อยู่เก็บอีกาไม่ได้เหลือแบทสมิธโอ้โห
Six serving? Like taking candy from a baby.
ยาวนะครับเหลือเบอร์เซอร์เกอร์ตัวเดียวกับเอ็มฮา สิง
One of your desserts is being eaten.
เอ็มฮาตกเครื่องยังไงกลับไปสิงหรอดูเบอร์เซอร์เกอร์แล้วบีเดโดดมายังไงก็พีห้ากระชากกลับ กดสะท้อนแล้วแตกว่ะเอ็มฮาตัวแถมแล้วมึงเอ้ย จึ๊ก <laughs> ลัดพลาดเนี่ยก็45ได้2ตัวเลย เอาชาโด เลือดร้อนเหรอวะชาโดซื้อเกิดไว้ ใช่ไหม
You massacred that dessert. And the cherry on top.
SPI ใช่ชาโดรีชาโดเลือดร้อนจะเรียนแบบ Doctor แต่ว่าซื้อเกิดมาตายฟรีครับ
One of your desserts is being eaten.
อ๋อเป็น ฮาคอนเมดนะตอนนี้แค่23นาทีครับ41ตัวเย็ดเค แม่งยังเถื่อนดูดิมึงบ้าคิวไว้ไหนวะไอ้บ้าคิว ไอ้บ้าคิวไอ้บ้าคิวไปสปิดสะท้อนเหรอจ๊ะโอ้โห
The Legion devoured a Hellborn tower.
43คิวนะครับ มีของนี่หว่า อันนี้บอดใครวะเนี่ย อ่ะเพื่อนตีบ้านกันไป
The Hellborn have chomped a Legion tower.
เบอร์สเกอร์ว่าไงครับเบอร์สเกอร์3หน้ากากครับ หน้ากากตัวทองเอลเดอร์หน้ากากไม้ Doctor ดิฟมาแล้วตีเอ็มฮาร์ดเอ็มฮาสิงเบอร์เซอร์เกอร์ครับแล้วโอ้โหแตกว่ะ ยังไม่ได้ตีเบอร์เซอร์เกอร์ไม่ได้ตีเลยว่ะ ดูดอีกามาครับและ3ทีมีเหลืองโอ้โหแตก เฮียตีอีกา
Like taking candy from a baby.
3 ทีอ่ะ เบอร์เซอร์เกอร์ซื้อเกิดอีกเว้ยเบอร์เซอร์เกอร์เลือดร้อนเลือดร้อนเลือดร้อน
Yum, yum, yum. A Legion barracks has been eaten.
เก็บไปกี่ตัวเนี่ย3ตัวคอนเลยครับผม46 คิวนะครับในเวลา20 กว่านาทีเท่านั้น
Dessert for four. A Legion barracks has been eaten.
ซึ่งเกือบนาที ละ2 ตัวนะเฮียโคตรเถื่อนเลย ขอไปเลยครับอย่าลืม ไม่มีอะไรหรอกนะสุขสันต์วันปีใหม่
The Hellborn have chomped a Legion tower.
เจอกัน ใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วบ๊ายบาย